ไอ้ยิวไอ้ยิวหลับ
น้องยิวมาแล้วครับ
หลับ
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมานี่มานี่มึงปล่อยไว้ดิ
หลับ มันหลับมันหลับตั้งนานไม่หลับแม่งพอฉากนี้หลับเลย
ปล่อย
หลับหลับหลับเขาหลับยังไม่ตื่นหลับมันหลับมันหลับอยู่
กูว่ามัน ดูเด็ก เป็นไงนอนใฝ่ห้างซะด้วย นอนท่า นอนท่านี้ด้วยนะ
หืม พูดอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ อะไรนะ
หาพี่กิ๊ด
หาใครนะ
พี่กิ๊ด
นู่นของเล่นมานั่นน่ะ
ยิว ดูสิ
ไป
ของเล่นเต็มเลย
เอาของเล่นก่อน ไหวไหม
ไหวไหม
ไม่ไหว
ยิวไหวไหม
ไม่ไหว
ยิวเอาของเล่นไหมของเล่นของเล่น
เอา พ่อไปนอนได้ไหม
มันบอกว่ามันบอกว่าขอไปนอนได้ไหม
นู่น
เอาแต่ว่าไปขอไปนอนได้ไหมไปไปของเล่นขอบคุณครับด้วย ชีวิตเอ้ย
และน้องยิวจึงหันไปยิ้มหวาน
ไปขอบคุณครับด้วยนู่นนู่นนู่นเอารางวัลด้วยขอบคุณครับด้วยไป แหม ขอบคุณครับเออ
โอ้โห เล่นกันยังไงให้ลิเกหลับได้เนี่ย
จึงหันไปหาคนดูแล้วก็ยิ้มหวาน
ขอบคุณหน่อย โอ้โหได้รางวัลเยอะด้วยนะยิว
โอ้ขอบคุณครับ มานี่ ของเล่น
มานี่มานี่ อ่ะ มานี่มานี่ถือไว้ แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยไม่ต้องกลัวหรอกอ่ะกอดไว้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ถือไว้
เออเออเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
ยิวถือให้หมดสิ มีแรงไหมเนี่ยเฮ้ย กอดไว้กอดไว้ กอดไว้เออ อันนี้อันใหญ่ อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ล่วง
กอดไว้กอดไว้กอดแน่นๆ
เออไป
ให้กฤษดาแกล้งแค่ไหนยิวก็หันไปหาคนดูแล้วก็
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวาน
ไป
มิวสิก
เต้นหน่อย
เฮ้ย
หันไปนุ่น
โอ้โห มันเดินแบบทุลักทุเลมากครับ
โอ้ เป็นใครก็ได้นะ
โอ้โห
มันสุดยอดจริงๆนะ
พระเอกแบบ เดินลอยละลิ้ว
ให้เป็นใครก็ได้แต่ไม่ขอเป็นนะยิวได้ไหม รู้สึกทรมานนอนก็ไม่มีความสุข มัน
เขาจะออกมาอีกไหม ไม่ออกแล้วใช่ไหมไป